สวัสดีเด้อจ้า พ้อกันอีกแล้วค่ะกับเอ้ย Tutaphafan มื้อใหม่วันใหม่สดชื่นสดใสกะโชคดีกันทุกคนเลยค่ะเนาะเพื่อนๆ มีเวลาก็มานั่งแฮงนะเอ้ยนะคะไปอันเฮ็ดกาแฟก่อนเด้อค่ะเด้อหมดพอดีมา <coughs> อะค่ะ เบิ่งอันฟังบรรยากาศอันพี่นกกันร้องเพลงตอนเช้าๆเดี๋ยวเจอกันค่ะ กาแฟฮ้อนๆค่ะ เสียงจากธรรมชาติ <coughs> บ่ยเบิ่งลมมาอันเบอร์ยางหล่นค่ะปานหิมะตกหิมะเบอร์ไม้สะอ่อนเนาะค่ะเนาะพู้นน่ะบิวมาฮอดพี้ละใบยางร่วงค่ะ กวาดมื้อละหลายเที่ยเด้อค่ะนำเรือนเอื้อยนี่ก็ได้ปลิวมาตามลมเนาะค่ะเนาะธรรมชาติ ฤดูเบอร์ยางหล่น <coughs> เมื่อวานไปอันซื้อหลอดไฟค่ะ เอามาเสิร์ฟอันแจ้งๆอะนะค่ะ ไฟเอื้อยก็เหียนเอื้อยนี่หลายเด้อค่ะเหียนเอื้อยตุ๊กตานี่ไฟหลาย ไฟทางแด่ไฟนำเข้าสวนเด้อค่ะเนาะหลังสวนทางเรือนอ้ายอ้ายแด่ถ้าเปิดตอนแลงนี่ก็งามตาค่ะบรรยากาศดี แต่ว่าลางเทื่อมันเอื้อยเฮ็ดกับข้าวแล้วไปยืนแล้วมันบังซี้ค่ะมันมันเป็นเงาเราแล้วมันบ่ค่อยเห็น ก็เลยอั่นเมื่อวานนี้ไปซื้อหลอดไฟกับแฟนเอามาห้อยโอ๊ยสว่างไสว <laughs> เห็นฮอดลายมือค่ะ <laughs> มันแจ้งหลาย ถูกใจค่ะ บ้านสวนเนาะค่ะเนาะตอนแลงมามันมืดๆก็ความสว่างก็ทำให้มันสดชื่นแม่นบ่ค่ะอ่ะกินกาแฟนำกันก่อนนะจ๊ะเด้อ <coughs> เบิ่งเป็นอันไข้หวัดไข้ไอเนาะค่ะเนาะเป็นกันเบิดซะเมื่อวานนี้ก็ไปกินข้าวเที่ยงกับเอยหลานก็เป็นค่ะเป็นไข้เห็นว่าตอนแลงนะพาไปหาหมอแม่เพิ่นมาแม่เพิ่นทำงานอยู่นำตัวเมืองดอกค่ะก็เห็นเมื่อวานขับรถผ่านไปก็เลยเห็นบีบแตรเสียโอ้ยกาแฟอุ่นๆมีแฮงขนาดนั้นค่ะเด้อเบิ่งฟังเสียงพี่นกกันอันนี้นกซับไม้เด้อค่ะซับต้นไม้เออหยุดแล้วจักหน่อยก็ขึ้นอีกแล้วค่ะหมดมื้อซื่อๆอันนกแด่กาแด่เนาะค่ะเนาะนกก็หลายนกเด้อค่ะลางตัวก็เป็นสีเหลืองงามๆนกตัวน้อยๆลางตัวก็เป็นสีอันน้ำเงินอมน้ำเงินน่ะค่ะมีหลายนกอยู่โอ้ยมาสังเกตเบิ่งม้อนกหลายขนาดเลยกานี่ก็สุดยอดค่ะนกคุ้มเนาะค่ะเนาะนกแถวบ้านนอกเขามันเยอะนำสวนเอ้ยนี่พันมันคนเข้ามาอันทำร้ายเพิ่นบ่ได้ซิค่ะนกก็หลายอันกับแก้ก็หลายเด้อค่ะอยู่นำสวนนี่กับแก้ก็โตส่ำแขนเอ้ยตุ๊กตาเนี่ยเต็มค่ะนำโรงรถนำเรือนเอ้ยนี่ก็หลายเขียดกับปาดก็มีค่ะเขียดกับปาดเพิ่นอยู่มาตั้งบ่เหิงเมื่อเอ้ยเลยเอาอันมันยุงหลายเอ้ยเลยเอายากันยุงไปฉีดตื่นขึ้นมาเพิ่นตายซะค่ะแต่ขี้ดายเพิ่นอยู่นำโถส้วมอันอยู่นำอันหม้องที่เรากดชักโครกอะนะค่ะเอ้าก็เลยหาเพิ่นเหลียวไปเพิ่นไปนอนแล้วแอ่งแมงตายโตแห้งหมดซะเอาเพิ่นแพ้อันยาอันกันยุงบ่หรือว่าเพิ่นอย่างอื่นไปกัดเพิ่นก็บ่รู้เนาะค่ะเนาะอ่ะก็แฮ่งมีอันโตใหม่มาดอกค่ะก็บ่ว่ากันก็คิดอีโตนเพิ่นอยู่แฟนเอ้ยตื่นแล้ว Goedemorgen schatje.
Goedemiddag.
<coughs>
Je blijft hoesten, hè?
Ja, blij hoesten, ja. อากาศดีเนาะค่ะเนาะอันแฟนเอ้ยที่เพิ่นย่างอ้อมเรือนค่ะครึ่งชั่วโมงย่างอ้อมเรือนทุกมื้อทุกมื้อ บัดนี้มาอยู่เรือนบ้านสวนบัดนี้ไปเมืองเนเธอร์แลนด์ก็คิดฮอดเรือนพี่พังพี่เด้อค่ะคิดฮอดบรรยากาศคิดฮอดสวนคิดฮอดธรรมชาติเนาะค่ะเนาะเสียงธรรมชาติอันได้อย่างเสียอย่างเนาะค่ะเนาะไปทางพุ้นมาคิดฮอดทางพี้มาทางพี้มาคิดฮอดทางพุ้นค่ะ <laughs> คนเฮานี่บ่มีแต่เหลือแน่นอนเนาะนะนำชีวิตเนาะอยู่ทางพุ้นมาคิดฮอดทางพี้นะว่ามาทางพี้มาคิดฮอดเรือนทางพุ้นค่ะโอ๊ยทางพุ้นก็เอื้อยเมือก็พอดีช่วงดอกไม้กำลังบานเนาะค่ะดอกไม้นำสวนหน้าบ้านหลังบ้านก็โอ๊ยสะโอนคำว่าอันเรือนอยู่ทางเนเธอร์แลนด์ก็เอื้อยเพิ่นเป็นคนชอบปลูกเนาะค่ะเนาะปลูกดอกไม้ดูแลเองหมดอะค่ะแต่ว่าสวนมันบ่ได้ใหญ่แบบนี้มันเป็นบ้านธรรมดาสวนหน้าสวนหลังแต่ก็มีความสุขค่ะดอกไม้บานนี่โอ๊ยเด็กน้อยมายืนนั่นสวัสดีเนาะค่ะเนาะก็ความสุขไปอีกแบบ <coughs> หน้าดอกไม้บานมันสีสันสวยงามเนาะค่ะทางพุ้นก็ได้โอ๊ยบานนี่ทั้งหน้าบ้านหลังบ้านเอื้อยนี่เอื้อยเพิ่นมักคนชอบดอกไม้ค่ะชอบปลูกนี่มีหมดทุกสีขึ้นมาเพิ่นตื่นขึ้นมาเพิ่นชื่นใจเด้อค่ะสวนดอกไม้บานดอกมันหลายดอกเนาะค่ะเนาะสดชื่นนกก็มาอันผีเสื้อก็มาอันแมงเพิ่งเนาะค่ะเนาะรดน้ำพรวนดินน่ะค่ะเบิ่งไก่อ้ายมาอันจอบอยู่ <coughs> ไก่อ้ายก็ขันดีดีค่ะอาทิตย์นี้ได้เห็นมันโป่งอันได้อันแม่พันออกแม่ไก่ออกลูกสองหังสิบสี่ตัวค่ะเบิ่งพากันแล่นอยู่นำหมู่นี้หั้นอันไก่อันนี้น่ะค่ะพากันแล่นตามก็ม่วนก็เอ้ยก็เหลียวเบิ่งก็คิดอยากหัวไก่หลายเด้อค่ะไก่ส่ำตัวส่ำนกนี่ค่ะไก่ป่าเอ้ยว่าเนาะมันบ่แม่นไก่ตัวใหญ่ๆแบบอันไก่บ้านบ่แม่นค่ะเป็นไก่ตัวน้อยๆคือคล้ายๆนกบินก็ได้ค่ะเต็มค่ะนำสวนนี่ดูทางกินปลวกมันพื้นที่มันกว้าง <coughs> อะอะเอ้ยน่ะอันเสาเนาะค่ะเนาะเพราะว่าถ้ามันถ้ามันหึงแล้วมันสิลงยากค่ะลางทีพันลงไปแล้วพันบ่พันบ่ปล่อยมันมันสัญญาณมันบ่ค่อยดีนำเฮาอยู่นำอันป่าไม้เนาะค่ะเนาะอยู่นำนอกเมืองว่างั้นเถอะปะถ้าลงประมาณอันหลังสิบนาทีนี้พันสิเหืออยู่แต่ว่าก็ใช้ระยะเวลานะคะลางเทื่อไปฮอดมื้ออื่นแต่เช้ามันจั่งได้คลิปจั่งได้อัปโหลดเรียบร้อยค่ะก็บ่ว่ากันค่ะเอ้ยก็ลงไปนี่น่ะค่ะเด้อเอ้ย Tutaphafan ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกบ้านทุกคนที่มากินกาแฟกับเอ้ยเนาะค่ะยังบ่หมดซ้ำค่ะแต่ว่าถ้าอัดมันน่ะหึงเออมีแต่ความสุขความโชคดีทุกบ้านทุกคนเลยนะคะเด้อแล้วก็พ้อกันคลิปต่อไปค่ะสวัสดีค่ะ